รู้หรือไม่คะว่ายุงที่เราเจอกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะ ยังมียุงอีกมากมายหลายชนิด แล้วก็สามารถเป็นพาหะนำโรคได้แตกต่างกันด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปรู้จักกับยุงแต่ละชนิดกันนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ยุงลายค่ะ จะมีลายที่ตัวแล้วก็ขาชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พบมากทั้งในบ้านแล้วก็ในสวนค่ะ เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก โรคชิคุนกุนยา และโรคติดเชื้อไวรัสซิกาค่ะ ต่อไปนะคะ ยุงก้นปล่องค่ะ ก้นจะปล่องแบบนี้เลยนะคะ จะพบมากทางในป่าน้ำตกนะคะ หรือว่าสวนยางค่ะ เป็นพาหะนำโรคไข้มาลาเรียค่ะ ต่อไปค่ะ ยุงเสือหรือว่ายุงลายเสือนะคะ จะพบมากทางภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ เป็นพาหะนำโรคเท้าช้างค่ะ และสุดท้ายยุงรำคาญค่ะ ตัวนี้นะคะ พบมากที่แหล่งน้ำเน่าเสียหรือว่าท่อระบายน้ำค่ะ เป็นพาหะนำโรคไข้สมองอักเสบค่ะ เห็นกันแล้วใช่ไหมคะทุกๆคนว่ายุงถึงแม้ว่าจะเป็นแมลงเพียงตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่าก็ไม่น่ารักเลยค่ะ ทั้งทำให้เราเจ็บตัวแล้วก็ทำให้เราเป็นโรคได้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากโดนยุงกัดกัน ต้องป้องกันไม่ให้ยุงเกิดค่ะ เริ่มง่ายๆ โดยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงที่บ้านตัวเองกันนะคะ